แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ในนี้มันน่ากลัวมากอยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะ มันถูกล็อกทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิมีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้วเอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน
All right,
โอ้อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจเยี่ยม อืมแล้วในตู้เซฟนี่มีอะไรแม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะอย่ามาหลอกกันเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอนแม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้วโอ้ โอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วยครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god. เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอกุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้วเราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่าฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ ฮะฮะเธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนชอบปะ เธอเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะมันอยู่ในนี้เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า
Okay.
ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอนมาดูกันกุ๊กกุ๊กมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีช่วยด้วยช่วยฉันทีแดฉันคิดว่าฉันเลิกผิดตู้แล้วโอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอก็ได้ขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่มันดูเหมือนสมองเลยฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไงแล้วเมื่อกี้คืออะไรอะคิดไปนะเดี๋ยวฉันจะเปิดตู้เซฟเองและข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อยน่ารักจังเลยและใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋ามันคือโครงกระดูกเล็กๆอะเอามันออกไป เออมีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหามีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ยฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลยอะอ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วย ฉันถูกลากลงไปนรกอ่ะ ช่วยด้วย ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะตีเลยตีเลยเฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมาแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะ เร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ เอามันออกไป เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุดมาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะเออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวเลือด มีอาตื่นแล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อนเธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
Could you please?
เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะเออมีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะมันคืออะไรอะอืม ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะอ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย เออ เธอกดดีกว่า ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า เออ ฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างในในนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ เออ เออ ฉันอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะเอาไม่นะ สิ่งนี้ที่ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะโอ้โอ้มีอามีอาเออฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปทีแดนมันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกัน มันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี อืมฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่เอากล่องมาแล้ว อีกแล้ว มันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะ มีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้ว ทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆ ดีนะไม่มีกลิ่นเหม็น งั้นก็ดีโอ้ฉันพบกุญแจแล้ว เอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมาก อย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆ อยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะ ต้องเป็นของดีแน่ๆอืม มาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วมันดี ฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก แล้วอะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุด เย้ เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้ว ออกไปกันเถอะ ฉันหวังว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้ มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะ เย้ อ่ะไปกันเลย อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอนะ มีอาได้ corn dog เจ๋งมาก แล้วของเจนล่ะ รีบเปิดเร็วเข้า อ๋อ มันคือกระดูกสำหรับหมานะ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอชอบอาหารหมาแบบนี้ งั้นมาเริ่มกันที่มีอานะ ได้สบายมาก มาลอง corn dog กับช็อกโกแลตกันเลย ดูนี่สิว่ามันน่ากินแค่ไหน ใช่แล้วชีสยืดสุดๆเลย วิเศษมาก ฉันก็อยากกินบ้างอะ เอาล่ะ ฉันกิน corn dog ไปแล้วไม้หนึ่ง ตอนนี้ได้เวลาของไม้ที่สอง ฉันจะกินมันพร้อมกัน ดูนี่สิ มันยืดมันเยิ้มแค่ไหน ว้าว มันดูน่ากินมาก ดูเหมือนว่าชีสกับช็อกโกแลตเข้ากันได้ดีกว่าที่คิดนั่นเนี่ย หมดแล้วล่ะ เจนตอนนี้เธอกินต่อได้ ใช่ แต่ฉันไม่อยากกินเลยสักนิดอะกระดูกสำหรับหมาไม่น่ากินเลยอะ ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ช็อกโกแลตจะช่วยได้ซ้ำ แต่ยังไงก็ต้องลองดู เอาล่ะ เป็นไงเป็นกัน ก็ไม่แย่นะ เออ มันแข็งอะ โอ้จริงด้วย มอลลี่มาหาฉัน โอ้เธอชอบกระดูกใช่ไหมล่ะเจ้าเพื่อนรัก เอามันไปกินได้เลยนะเป็นของเธอแล้ว ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหนอะ เรากำลังรอขนมครั้งใหม่ เจนอยากเปิดก่อนละ มาดูกันว่าเธอได้อะไร โอ้ว้าวมันคือป๊อกกี้และสดใสมากด้วย มีอาเปิดฝาของเธอเร็วเข้า โอ้โห มันคือขึ้นช่ายละ งั้นฉันจะเริ่มกินก่อนนะ ฉันได้ป๊อกกี้แสนอร่อย คอยดูนะว่าฉันทำอะไรได้ นี่ไงล่ะเธอทำแบบนี้ไม่ได้หรอก อืม อร่อยจังเลย อยากกินมากกว่านี้นะ ดูนี่สิแต่ละแท่งมีหลากสี มันเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ฉันอยากกินให้หมดเลย แล้วก็หยุดกินไม่ได้แล้ว นี่มีอาหยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะ เธอทำให้ฉันไม่อยากอาหารน่ะอ๋อฉันนึกไอเดียได้แล้ว ฉันจะลองป๊อกกี้สักอันไอ้ ฉันไม่ได้บอกว่าจะแบ่งนะ มันไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำฉันอยากลองกินคนเดียวนะ ตอนนี้ก็จุ่มป๊อกกี้ทั้งหมดในช็อกโกแลตกัน ดูนี่สิมันมีเยอะมากแล้วก็หลายสีด้วย และพอเคลือบในช็อกโกแลตก็ยิ่งสวยยิ่งขึ้น เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลย มาลองกัน อืม มันอร่อยเกินบรรยายอะ เอาล่ะมีอาเธอกินต่อได้แล้วนะ โอเคโอเคขึ้นช่ายมันดูแย่มาก ฉันจะจุ่มอันใหญ่ขนาดนี้ลงไปในช็อกโกแลตได้ยังไงอะ งั้นก็มาเริ่มจากใบก่อนแล้วกัน เอาแล้วนะ โอ้โห ขนาดเคลือบช็อกโกแลตยังดูน่ากลัวอยู่ดี เอ้ย มันมีรสชาติเหมือนเขียวมากเลยอะ ฉันต้องทำได้ เพราะฉันเก่ง โอเค ต้องสติไว้ แล้วก็จุ่มขึ้นช่ายทั้งหมดลงไปในช็อกโกแลตในครั้งเดียวเลยจะได้กินให้หมดเร็วๆ ฉันต้องรวบรวมสติ แล้วก็กินทุกอย่างให้เร็วที่สุด ฉันทำได้ ฉันเก่งอยู่แล้ว โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนวัวที่กำลังกินหญ้า ใกล้แล้ว ชิ้นสุดท้ายฉันทำได้ ไม่คิดเลยว่าจะทำได้จริงๆ โอ้ไม่นะ ฉันรู้สึกแย่ชะมัด มีอาเธอเก่งมาก เอาล่ะ ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกันนะ มาเปิดฝากันเลย โอ้โห มันคือแมคโดนัลล์เจ๋งอะ แล้วของมีอาล่ะ เอ้ย มันคือกระเทียม น่าขยะแขยง งั้นก็มาเริ่มกันที่เจนดีกว่าว่าเธอมีของอร่อยแน่นอน เอาล่ะฉันจะลองชุด Happy Meal ของฉันนะ ในนี้มีของอร่อยมากมาย ก็อย่างเช่นเบอร์เกอร์ฉ่ำๆสวยๆแบบนี้ ดูนี่สิ แล้วมันก็มีกลิ่นหอมสุดๆ แถมในนี้ยังมีเฟรนช์ฟรายด้วย วิเศษไปเลย แต่ฉันเห็นว่ายังมีอย่างอื่นอีกนะ เอาล่ะมาดูกัน และมันก็คือไอศครีมล่ะ เจ๋งอะทุกอย่างดูน่ากินมาก ตอนนี้ฉันอยากลองเบอร์เกอร์ให้เร็วที่สุด เออเธอต้องการอะไรอะ เออก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะจุ่มมาลงในช็อกโกแลต ฉันบอกเบอร์เกอร์จะเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ตอนนี้แหละได้เวลาแล้ว โอ้ว้าว มันอร่อยจริงๆ ฉันชอบแบบนี้มากกว่าอีกนะ ใช่แล้วต่อไปก็ได้เวลาของเฟรนช์ฟราย ฉันคิดว่าช็อกโกแลตไม่ทำให้เสียรสชาติแน่นอน จุ่มลงไปเลย มันลองกัน ว้าว อร่อยอ่ะ ขอสักชิ้นได้ไหมอ่ะ แค่ชิ้นเองนะ โอ้เย่ขอบคุณนะเจน ฉันใฝ่ฝันที่จะลองมันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตมาตลอดเลย ตอนนี้ได้โอกาสแล้ว ว้าว อร่อยอ่ะ ฉันนึกไอเดียได้แล้วล่ะ ทำไมมาจุ่มทีละอันล่ะ ใส่ช็อกโกแลตให้ทั่วมันฝรั่งไปเลยแบบนี้ ดูนี่สิว่ามันน่าทึ่งแค่ไหน สุดยอด มาลองกัน แล้วทำไมแมคโดนัลล์ไม่ทำมันฝรั่งกับช็อกโกแลตแบบนี้นะ อร่อยจะต้องบอกต่อแน่นอน หยุดกินไม่ได้แล้ว เออใช่ใช่ฉันเข้าใจแล้วหยุดโม้สักทีเถอะนะ ตอนนี้ก็มาลองกันฉันมีไอศครีมอยู่ มันอร่อยมากๆเหมือนกันเลย มาลองกับช็อกโกแลตด้วยกันนะ วิเศษมาก มันอร่อยมากๆด้วย การกินไอศครีมปิดท้ายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว ใช่แล้วมันอร่อยเกินบรรยายนะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว มีอาตอนนี้ตาเธอเริ่ม กระเทียม ฉันลืมมันไปเลยอะแต่ฉันไม่อยาก เออ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะลองกับช็อกโกแลตดูนะ แค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว
Oh my god.
เออ รสชาติน่ารังเกียจที่สุดเลย ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ฉันต้องทำได้ แค่ดูก็จะอ้วกแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงมาก แต่ว่าฉันทำได้ ฉันภูมิใจตัวเองนะ แต่ท้องฉันไม่ปลื้มสิ่งนี้แน่ โอ้ ขอโทษนะเจน กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอนะ เจนเปิดได้ โอ้โห มันคือแหวนอมยิ้มล่ะ เจ๋งไปเลย รีบเอามาใส่นิ้วทั้งหมดดีกว่า แล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตกัน ดูสิมันสวยแค่ไหน แหวนทั้งหมดเป็นของฉัน คิดว่าไงล่ะมีอาสวยปะ ตอนนี้ก็ได้เวลาจุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้ว ดูนี่สิ อมยิ้มเคลือบช็อกโกแลตสวยสุดๆเลย โดยเฉพาะได้หนูหลายอันแบบนี้อร่อยมากๆ อ๋อ อ๋อ น่ากิน แต่ตอนนี้มาดูกันว่าฉันได้อะไร อ๋อโห มันคือชีโตส แต่ว่ามันเผ็ดมาก ฉันชอบชีโตสนะ แต่ไม่ใช่รสเผ็ดแบบนี้ ฉันต้องลองสักอัน เอาเราจะได้ให้คะแนนว่าความเผ็ดหนึ่งถึงสิบเป็นยังไง เออไม่เผ็ดเลยอะ งั้นมาลองหลายๆอันก็คงไม่เป็นไรนะ เสียบในไม้ แล้วก็เอาไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ดูนี่สิ เหมือนบาร์บีคิวอะจุ่มลงไปเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ ชีโตสดูน่ากินขึ้นเยอะพอเคลือบด้วยช็อกโกแลต อืม พิเศษมาก อยากกินให้หมดเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว หมดแล้วล่ะ โอ้ความแซ่บกำลังมา นี่มันเผ็ดมากฉันกันไม่ไหวแล้วระวัง มีอาหยุดนะโอ้ไม่นะฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟอะ โอ้ไม่มันยังเผ็ดอยู่ต้องล้างด้วยช็อกโกแลต เฮ้ยพยังชั่วมันช่วยได้จริงๆแต่ฉันอยากดื่มมากกว่านี้อะ โอ้หมดแล้วอะ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเผ็ดอีกต่อไปแล้ว ครั้งนี้ข้าจะเปิดฝากันก่อนงั้นเปิดพร้อมกัน โอ้โหใครได้แตงโมสวยๆเนี่ย นั่นคือมีอานั่นเองเธอโชคดีมากมาดูกันว่าจะได้อะไร เอ้ยมันคือวุ้นกับบรอกโคลีน่าขยะแขยงงั้นมาเริ่มกันที่เจนนะ เออก็ได้ก็ได้ มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน ด้วยช้อนนะจะได้กินได้ง่ายขึ้น ตักขึ้นมาชิ้นเล็กๆได้แล้ว ก็เอาไปเคลือบกับช็อกโกแลตนะ ยังไงมันก็ดูแย่อยู่ดีอะบอกมันจะเหม็นเขียวน้อยลง ไม่ล่ะ ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ขอแบบเยอะๆเลย หน้าสีเอียนแต่ก็พอทนได้เพราะช็อกโกแลตนะ เอาล่ะฉันต้องรีบกินให้หมดจะได้ลืมมันให้เร็วที่สุดซะ โอ้เธอทำได้ยังไงเนี่ย อีกแค่สองสามคำเท่านั้น โอ้ยเหลือแค่ชิ้นบรอกโคลีที่แย่ที่สุดแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ เอาละนะใกล้แล้วฉันทำได้ เอ้ยเหม็นเขียวอ่ะฉันไม่ชอบมันสักนิด เอาแย่ในที่สุดจะได้ลองแตงโมกับช็อกโกแลตแล้ว จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเลย และตอนนี้ก็มาลองกัน อืมอร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆวิเศษอะ หยุดไม่ได้แล้ว อีกแค่สองชิ้น เคลือบลงไปเลย ฉันจะหม่ำแล้วนะอืม นี่แหละเรียกว่าความสุข โอ้ฉันลืมนึกถึงเรื่องเม็ดไปเลยฉันต้องคายมันออกไป มิอาไม่ใช่ที่ฉันนะหยุดกวนกันแตงโมของเธอเดี๋ยวนี้เลย หมดหรือยังอะ ฉันป้องกันหน้าตัวเองได้ไหม อ๋อดูหน้านี่สิตลกจัง ครั้งนี้มาเปิดยิงฉุบกันนะ และพวกเธอจะได้อะไรโอ้มีอาได้เปิดก่อนละ เออว้าวมีซีเรียลแสนอร่อยรอเธออยู่ใต้ฝาแล้วเจนล่ะ โอ้โหมันคือไข่ดิบฝันร้ายที่เป็นจริง เออเย้ฉันโชคดีที่สุดงั้นก็มาลองซีเรียลกันดีกว่า จุ่มลงไปในช็อกโกแลต โอ้โหดูน่ากินนะ อืมอร่อยจัง ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วมันคือซีเรียลแต่ฉันไม่มีนมแต่ว่าฉันมีช็อกโกแลตนะเพราะงั้นจะกินอาหารเช้ากับช็อกโกแลตแบบนี้ ใส่ช็อกโกแลตลงไปให้เยอะๆเลยจนท่วมชาม มันต้องอร่อยแน่นอน ตอนนี้ก็มีช้อนแล้วมาลองกัน ว้าวมันอร่อยจริงๆด้วยเจนเธอน่าจะได้ลองแบบนี้สักครั้งในชีวิตนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ อร่อยจนต้องเลียชามเลย ฉันได้ไข่ดิบจริงๆเหรอแล้วจะกินกับช็อกโกแลตได้ยังไงเนี่ย แต่บางทีนะถ้าเลียช็อกโกแลตที่ไข่ก็อาจจะอร่อยก็ได้ อร่อยจริงๆแหละ แต่ถ้ากัดเข้าไปล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยงไข่ดิบรสชาติแย่มากฉันไม่ชอบเลยสักนิด โอ้ฉันมีไอเดียแล้วมีอาขอยืมชามหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณนะ ตอนนี้ก็ตอกไข่ลงไปทั้งหมด อย่าให้เปลือกหล่นลงไปด้วยนะ
Let's go!
และจากนั้นก็เอาชามไปรองที่น้ำพุช็อกโกแลต เติมช็อกโกแลตให้เต็มชามเยอะๆแบบนี้แหละ คอยดูนะ และจากนั้นก็ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้ที่ตี คนๆๆๆๆแบบนี้ สมบูรณ์แบบมาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยอ่ะ ฉันพร้อมดื่มให้หมดเลย อืมจริงๆนะมิอามันอร่อยมากๆทำไมไม่มีใครบอกนะ ฮะเจนเธอมีหนวดด้วยอะอร่อยแล้วก็ยังตลกอีกด้วยนะ และอาหารจานสุดท้ายรีบเปิดฝาเร็ว โอ้ว้าวมีอาได้ Pop It เจ๋งไปเลยเธอน่าจะรีบลองนะมันคือเยลลี่หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วยเจ๋งอะ ฉันเพิ่งเคยเห็นแบบกินได้เป็นครั้งแรกแบบนี้นะอยากลองแล้วแล้ว ขอเลียสักครั้งหนึ่ง เอาล่ะตอนนี้มาดูว่าจะได้อะไร เอ้ยมันคือตีนไก่อะ โอ้เจนงั้นฉันขอไปก่อนนะ ตอนนี้ก็มาลองเยลลี่ Pop It กันดีกว่า และพอยิ่งกินเข้ากับช็อกโกแลตแบบนี้นะยิ่งดูน่ากินขึ้นเยอะเลยจุ่มเยอะๆแล้วก็มาลองกัน ว้าวอร่อยอ่ะมันอร่อยจริงๆนะ ฉันพร้อมที่จะกินให้หมดทุกคำเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วคำสุดท้ายอ้ำวิเศษ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วล่ะ จริงปะก็ได้ มาให้คะแนนกันตีนไก่พวกนี้ดูน่ากลัวมากอะ หวังว่าช็อกโกแลตจะทำให้มันดูน่าดึงดูดยิ่งขึ้นนะ เราต้องการช็อกโกแลตเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน เอ้ยน่าขยะแขยงแถมตีนไก่ยังมีเล็บยาวมากด้วย อีเออแม้แต่ฉันจะไม่ได้กินตีนไก่แต่ฉันก็รู้สึกแย่ที่ต้องมองมันนะ เยี่ยมมากเจนเธอเก่งจริงๆตอนนี้เธอแค่ต้องกินไก่ในชามให้หมดนะ แค่นั้นแหละรีบจุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆเย้ตีนไก่ที่เคยเดินบนพื้นแล้วก็วางไข่ทำไมฉันโชคร้ายขนาดนี้นะ ฉันต้องทำได้เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นฉันจะทนไม่ไหวแล้ว อีน่าขยะแขยง ฉันไม่เป็นไร